โอ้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  มาอ่านหนังสือต่อเร็ว อ่าอย่าขี้เกียจนะเดี๋ยวป๊าปี้ไม่พาไปเที่ยวอีกนะ
ไม่อาบน้ำ
ไหนมาดูสิแล้วที่ช้างมันร้องยังไง เป็นเป็น เออ ช้างร้องไงนะ อุ้ยทำไมรู้ล่ะ <laughs> ไก่มันมันขันยังไง ไหนไหนไก่ขันยังไงไก่ขันยังไง ไก่ขันยังไง ไก่อะ ไก่ขันยังไงนะ ไก่ขันอย่างนั้นเหรอลูก มามาอ่านหนังสือเร็วมาอ่านหนังสือก่อนเร็วอ่านหนังสือก่อนเล่มหนึ่ง
จะไปอาบน้ำ
โอ้ยโอ้ยเหม็นไหม เหม็นไหม โอ้โห มาเหอะมาเหอะมา มา มายัง อุ้ยอุ้ย ทำอะไรออกกำลังกายเหรอ โอ้ยอย่าทำไปทั่วเถอะมามาอ่านหนังสือต่อมา มามาอ่านหนังสือต่อเถอะมา
เยี่ยม
เออเยี่ยมอยู่คนเดียวนั่นแหละ เอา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  มาเหอะ มามาอ่านม้าลายเร็วมาดูม้าลายต่อเร็ว มาดูสิ เมื่อกลางวันไปดูอะไรมามั่ง เมื่อกลางวันลูกไปดูอะไรมา
เย่
ไอ้เข้ มีอะไรอีกที่ไปดูมาน่ะ
บา
ปลาแล้วมีอะไรอีกลูก
บะ
มีอะไรอีก
บา
มากินนมเร็วมากินนมให้หมดก่อนมา
เยี่ยม
เยี่ยมเก่งแล้วล่ะพอแล้วลูกพอแล้วมันจะเวียนหัวพอละ พอแล้วพอแล้ว
อ้าว
มามาพอแล้วลูก พอ สงสัยว่าปีต้องไปเอาไม้มาไว้แล้วมั้ง เอาไหม เอาไม้มาไว้ไหม ฮะ เอาไม้มาไว้ดีไหมเอาไว้ฟาดตรงเนี้ยฟาดตรงเนี้ย ฟาดตูดน่ะดีไหมดีไหม
เยี่ยม
เอาเล่นให้เหนื่อยไปเลยอ่ะ อุ้ย นมหก